นี่นี่นี่สิเขาเจ้า
แม่นพาเพิ่นไปซื้ออันนี้เนี่ยเปีย
ขันขันหานำบ่ค่ะ อาพี่น้องป้องไปแต่งตัวเร็วๆจังใดจังหวะลืม <laughs>
มันหลายอย่างเลย
เออลืมหลายอย่าง ถ้าถ่ายอยู่นี่ก็ได้ตัวท่านจังไหนจะไปนำอยู่บ่
เสียเขาไปน้ำหยังหัวบักสูง
<laughs> หัวบักสูง
เสียเขาหมดจังได
ลืมหยังก่อนลืมบายสีกับมาไล่สิได้กลับ
เยี่ยมบายสีสำคัญแฮงนี่ผู้เฮ็ดบายสีงาม
แม่นก็บ่ว่าก็บ่บอกเฮาเสียดายแฮงคักพี่น้องคันโบบอกปุ๊กลุกสิเฮ็ดให้งามๆโลดเดี๋ยวมามื้อรุ่นซะเนาะ
บ่บอกไว้ล่วงหน้า
ลูกเฮ็ดสุสุงานเดี๋ยวบ่เป็นหยังค่ะแม่อสมสิไปซื้อให้พระเอกโบไปปัน ให้ปันเป็นคนขับเหรอ
ไปด้วยไหมรออยู่นี่เด้อ
ดีดเป็นตะพินติลูกแก้วดีดเป็นบ่
เจ้าก็บอกไปเนาะ
แห้งคล่องเออเดี๋ยวสิพาดีดลูกแก้ว <laughs> โอ้ยพระเอกข่อย ลืมบายสีเด้อแม่อสมจัดการให้บ่แม่อสม
เหยียบเบรกแล้วก็กดหม้องกลมๆอยู่หม้อง หน้าหน้าหน้านี่หน้าหน้าหน้า
พี่น้องบรรยากาศโอ้ยศาลางาม
เออ แล้วก็พลิกอะพลิกก็กดซื่อๆบ่ต้องเหยียบหยัง
ไปพูดแป้งนะเจ้าไปทางนั้นกันบ่ได้
เอาเอาเงินให้แหน่ในในเป
เอาเรือ
แม่นนี่นั่นน่ะเอามาเบิดเลย
อ๋อเป็นคนขับรถเด้
นะคะ
มันมันสิจักบาท
ก็เอาใบพันมาโหลด
ไม่ห้าร้อยก็พอ
เออใบห้าร้อยก็ได้คู่หนึงก็ประมาณสอง
โอ้ย
เอาอย่างแน่หนึ่งธูปเอาเทียน
แม่นมาลัย
เทียนขันหามาไล่มาไล่ยักอันพวงหนึ่ง
พวงหนึ่งแล้วก็
เอ่อบายสีปากชาม
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
แม่น ไป
ก็ว่าบอกนอตองกับบักหลายอยู่บ้านแพง
ข้อยลืมตื่นมาตื่นมาข้อยลืมอีหลีถ้าจั่งข้อยก็สิสั่งเจ้าเลยให้ข้อยลืมก็ยังว่า
อืม
ว่าสิว่าสิมาอั่นแต่งหาเอาเนาะ เพิ่นบอกพ่อเพิ่นบอกไว้อยู่แต่ข้อยลืม
เอาไป อึดโอ้ยพี่น้อง ผู้บ่าวข่อยพาขับรถจิไป สอบน้ำไว้เด้อพระเอกโบเด้อ นะคะนี่สิพามึงบันบรรยากาศ พูดมึงศาลาใหม่พุ่นแน่พุ่นน่ะ บ่แม่นหลังละหลายล้านพุ่นติเป็นร้อยๆล้านพุ่นเนาะ แขกไปไทยมาพุ่นพี่น้อง โอ้โห
อุ้ยข้างในเยอะอีก
ดูสิ ป๊าดพุ่น
ขนาดเสาศาลาเบิ่งส่ำนี้โลด
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลัดลี่ลัดลี่
หนูเงินแต่หนูซื้อลอตเตอรี่อยู่ไสบ่เคยถูก
เอาคือว่าถือแปดสามซิ
จั่งใดมาจั่งไปหยิบอยู่ในโดมอยู่ในบ้านพักถูกแปดสาม ตอนเลยคือ คือไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ แล้วแบบว่า ซื้อประมาณสองหรือสามเที่ยเที่ยเที่ยที่สาม
ป๊าดมึงสลา สิบ่อนเป็นล้านล้านพุ่นติหื้อนี่แหม
ถูกต้องเยอะกว่านั้นอีกเนี่ยเนี่ยเสาอันนี้แหละที่ว่าโอบกันสองสามคนก็มี เสาศาลานี่นะเนี่ย ใหญ่มาก
มึงเบิ่งแต่อันกำแพงเพิ่นโลดเพีย เพียทางนี้แม่นหมดเด้ค่ะ สองข้าง โอ้โห อันนี้มันป้ายอันนายกอบตดอกนี่เนาะ
ว่ารถขึ้นยางคักแท้
<laughs> ถ่ายไปหมด วันนี้พาไปเมืองน้ำท่วมบัดนี้ คลิปนี้เป็นคลิปเอ่อขับรถเมืองทิวทิวทัศน์นะนี่พระธาตุที่เฮาออกมาหันเนาะค่ะเนาะวัดวังน้ำเย็นค่ะงามหลายแต่กี้ข่อยมานี่บ่ทันได้เฮ็ดแล้วเด้นี่ขึ้นโค้งไว้ตอนนี้แล้วแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรยากาศข้างข้างข้างในนี่ท่วมหมดเด้อค่ะนี่น้ำท่วมค่ะโอ้ยอยากได้ดอกบัว
อยากได้ดอกไหนอ่ะ
อยากได้ดอกนั่นค่ะพี่น้อง
มีแต่อันเล็กเหรออันใหญ่
โบ
กี่อันคู่หนึ่งเหรอ
แม่ซื้อบายสีแน่ค่ะ
อันร้อยหกสิบอันนี้ร้อยยี่
นี่เอาเนี่ยคุณ
เอาง่ายๆเนี่ยนะไม่ให้เดี๋ยวหนูเอาคู่หน่อยเอาคู่ใหญ่ค่ะแล้วก็เอาคู่หน่อยน้ำ
เป็นร้อยแปดสิบ
อันไหนหกสิบค่ะ
นี่หกสิบ
ค่ะเอาคู่
นี่ร้อยยี่
เอาคู่ร้อยยี่กับคู่หกสิบ
ร้อยแปดสิบ
ลืมบายสีพี่น้องก็เลยได้มาซื้อให้พระเอกเพิ่น
เอาเป็นคู่เลยเนาะหรือเอาอันเดียว
คู่หนึ่ง
เอาคู่ได้ไหมอะ
อยู่อยู่นะ
โลอยู่
นั่งก่อนนั่ง
ของหนูก็เอาคู่น้อยอีกคู่หนึ่งเด้อค่ะเย้แม่นคัก
เรามาทำบุญกันค่ะวันนี้หวานเย็นค่ะอ้าเป็นกำลังจัดดอกไม้อยู่
ต้องมี
ต้องรีบเหรอคะ
นี่กำลังประกอบคันนั้นแม่นบอกว่าเออพี่ปุ๊กลุกปุ๊กลุกอ่าได้ใช้บายสีค่อยเฮ็ดให้งามๆ
แม่นบ่
อืมอันนี้นางก็ไม่รู้ว่าเพิ่นก็บอกว่าอั่นเพิ่นนั่นเตรียมของไว้ให้แล้วจั่งซี้นะแต่ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะมันอยู่ไกลๆนึง
อ่า
เป็นหยังดอก
มาถึงก็มีซื้ออยู่พอดีเพราะว่าร้านนี้ก็คือปุ๊กลุกขาประจำเลยนะคะที่ปุ๊กลุกมาซื้อแต่อยู่นี่
ของแม่อันนี้ของหนู
นะคะเรามาซื้อพอดีก็มีขายพอดีแล้วก็เป็นมาลัยเนาะปุ๊กลุกก็สิไปไปไหว้ขอพรปู่เพิ่นด้วยกัน
ต้องสู้ทำบุญก่อน
หาแล้วพี่น้องอยู่บ่อยู่ก็หิวข้าวแล้วนางเอกน้อยข้อย
ตั้งมื้อเช้าเนาะเฮา
<laughs> ต้อง
ต้มจืดไว้แล้วเด้แกงจืดไว้กำลังสิตักเข้าปากฮอดโดมแล้วเด้อพะนะ
เอา
บ่ก็ได้
โทรบอกเฮาเนาะอันกำลังออกไปรับเด้อพะนะมีแต่ได้อาบน้ำอยู่ซั่นเนาะข้อยว่าแล้วซั่นเนาะ
แม่ทำไมได้สวยได้ใหม่เลยอะสดใหม่เลย
อื้อหือ
เกิดชาติหน้าสิได้งามคือจั่งบายศรี
เอาแม่
ไปด้วยกันแล้ว
ด้วยกันค่ะ
เท่าไหร่วะสิบสองถึงยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สองสี่มันมันมันสามปีน่ะมันน่ะนั่นเปลี่ยนสามยอดจากสี่ยอดมันน่ะยี่สิบสี่ท่านยี่สิบหก
มันเก่งเนาะผู้เฒ่ามันคิดเลขไว
แต่กี้อั่นผู้ลูกก็อยู่ข้างหลังจั่งซี้ล่ะค่ะไปดูมาลัย
อะไรอยู่โอ้นั่นแม่มีแต่มาลัยแบบดอกอัน
นี่ไงนี่แหละนี่แหละ
ดาวเรืองเออใครไปให้ข้อยคิดฮอดแม่ข้อยเด้ต้นตายเด้อ
ซื้อมาลัยหน่อยค่ะ
ของร้านเป็นหยังน้อ
พี่น้องท่านี้ก็กำลังจัดดอกไม้เป็นร้านนี้เป็นร้านที่ปุ๊กลุกมาซื้อดอกไม้ขาประจำมาเอาอยู่นี่ไปจัดงานแต่งงานงานนู่นนี่นั่นก็มาแต่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะมาเอาอยู่นี่ค่ะ
ปันก็มา เคยมาส่งดอกไม้ค่ะ
อ๋อ ใช่
ปลูกดอกดาวเรืองอยู่บ้าน
ปลูกดาวเรืองอยู่บ้านติ
ใช่มาส่งที่นี่
อืม
แต่ว่าหลายปีแล้วค่ะ
จ้ะก็เฮ็ดพานไหว้ครูอิหยังก็มาเอาแต่อยู่นี่แหละมาซื้อ
ก่อนมันคึกคักเดี๋ยวนี้มันไม่เท่าไหร่
นะคะ เนาะ
เดี๋ยวนี้สามพวงพอดี
อ่าสามพวงพอดีเลย
เก้าสิบบาทบาทสามพวงร้อย เอายังใจ
อ่ะเราได้ของครบแล้ว บัดนี้รถเฮาเด้บัดนี้จอดอยู่ไสน้อเนาะ <laughs> ตอนนี้มอมพนังหิวหลายกำลังดิ่งดิ่งดิ่งซื้อก่อน <laughs> หิวหลายตีคือดิ่งคักแท้
แม่ชุดเท่าไหร่คะ เอาสองชุดค่ะซาลาเปาก้อนเท่าไหร่คะ ลูกเล็กห้าลูกใหญ่สิบ เอาลูกเล็กสองค่ะ ก็เลย จะไปกินของก่อน
เลย
สื่อหน่อยเลย
<laughs> หิวหลายเนาะปั่น
เอาล่องทองก่อนเลยสิ
เลือดเลือดเลือด หนูทำไมไม่งับกระเป๋าลูก
เอา จีบร้านหรือแยกค่ะ ร้านเลยค่ะ สักสอง
ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาซื้อบายศรีกับมาลัย พร้อมแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ปันปันหิวหลายแต่ว่าแม่อสมบ่ปานใด นะคะความหิวบ่ปานนี้ไผพี่น้องขา
เพราะว่าไปไปไม่ได้กินของเช้าแล้วมันหายใจบ่โล่งแหมเป็นเป็นวินเป็นหายใจยาก
อ่า
วืดวืดวัดวัดโลด
เอาอันนั้นเดเทียนหน่อยเอา หนูซื้อเทียน
ซื้อไปเพื่อไว้นะแม่
เอาขันห้าไหม
โอ้เราไป เจ๊หน่อยเอาจักจักช่อง
เอาห้องหนึ่งไปเฮ็ดขันห้า เอาพี่น้องปองไปคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ นะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ